มาว่ากันต่อครับจะถามท่านผู้ชมครับแต่เพิ่นผมลืมช่วงช่วงตอนเปิดรายการ
ครับ
มาถึงก็พูดเลยผมลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าที่นี่คือรายการคลินิกไทย-จีน
ครับ
ออกอากาศสดเลยนะท่านผู้ชมทุกวันพุธ
ครับ
เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา
ครับ
แล้วจะไปออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
นะเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่ม
ครับ
นะท่านผู้ท่านที่ดูไม่ทันเนี่ยก็ดูได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ ท่านโทรถาม สงสัยตรงไหนนะ
ครับ
สงสัยตรงไหนโทรถามผมได้ที่หมายเลขศูนย์สอง
ครับ
หกแปดเก้า สามหกเจ็ดสาม
ครับ หรือเอส
หรือเอส
เอ็ม เอส
เอ็ม เอส ก็ได้เนาะ
ครับได้ที่เบอร์นะ
หกสี่หกสี่เก้าพัน
ครับ
โทรมาได้เลยครับ อีกครั้งนะบอกเบอร์อีกครั้งนะศูนย์สอง หกแปดเก้า สามหกเจ็ดสาม เอส เอ็ม เอส มาที่สี่หกสี่เก้าพัน
ครับ พิมพ์ ที ซี แล้วเว้นวรรคนะครับ
เอาพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคสี่หกสี่เก้าพันนะครับส่งมาได้เลยอ่าเรามาว่ากันต่อเมื่อกี้เราพูดกันถึงข้าวสาร
ครับ ครับ
กับข้าวสารเหนียวกับข้าวสารเจ้าทำยังไงหม้อไม่ขึ้นก็คือเอามะกรูดเนี่ยไม่ใช่โยนไปทั้งลูกนะ
ครับ ครับ
เรามาทุบๆพอช้ำๆเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยในผิวมะกรูดมันออกมา
ครับ
ไม่พอ คนโบราณเขาเอาเกลือ
ไม่พอด้วย
ไม่พอครับเขาเอาเกลือครับ
ครับ ครับ
ใส่ไปในขัน ก็วางไว้เหนือข้าวสาร เขาทำทำไมรู้ไหม
อันนี้ไม่รู้ครับ
ดูดความชื้น
อ๋อ
ไม่พอครับ ยังมีอีก เขาทำยังไงรู้ไหมครับ ก่อนน้ำมา เขาเก็บดอกไม้หอม ดอกดอกอะไรก็ได้ที่เป็นหอมมะลิลามะลิซ้อนกาละเวกระดังงาดอกสายหยุด อะไรก็ได้ที่เป็นดอกไม้หอมเนี่ย
ครับ
เขาทำยังไงไหมครับ เข้าไปใส่ในถังข้าวสาร เอาไปใส่ในถังข้าวเหนียว สมัยก่อนไม่มีข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิมากินเมียตอนหลังนะครับสมัยก่อนกินข้าว ข้าวหอมดอกไม้ครับไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ
อืม มีดอกเอาเอาดอกไม้ไปใส่
ปรากฏว่า ข้าวหอมอีกต่างหากนี่ท่านผู้ชมไม่ต้องรอน้ำท่วมต้องไปใช้ได้เลย ข้าวสารนี่แหละหนึ่งมะกรูด
ครับ
กันมอด
ครับ
เกลือดูดความชื้น
ครับ ครับ
ดอกไม้สด
ครับ
หาอะไรใส่เข้าไว้วางในถังข้าวสารเนี่ย
อืม
กลายเป็นข้าวหอม เขาฉลาดเห็นไหมคนก่อนนะ
อืม ก็คือใช้ใช้ดอกไม้สดแล้วก็วางลงไปข้างในนะครับเพื่อเพื่อเป็นการเหมือนกับอบกลิ่น
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย เหมือนอบ
อืม
กินข้าวหอมดอกไม้ครับไม่ใช่ข้าวหอมมะลิอ่าเห็นไหมนี่เฉพาะข้าวสารนะ
ครับ ครับ
ข้าวสารและข้าวเหนียว เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรไปแล้วเราพูดถึงน้ำไปแล้วถ้าเผื่อว่าน้ำหมดเราใช้น้ำท่าน้ำท่าคืออะไรเราพูดไปแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเอาแกว่งสารส้มแล้วเอาไปต้ม
ครับ
กลายเป็นน้ำกินส่วนถ้าเผื่อน้ำใช้ก็ไม่ต้องไปต้มเปลืองแก๊สอยู่แก๊สหมดไว
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ ข้าว
ครับ
ข้าวก็มีอาหาร
ครับ
อาหารเนี่ย ไปตลาดเลยครับ
ครับ
ก่อนน้ำมันจะมาครับ
ครับ
ไปซื้อเลยครับหนึ่ง หัวหอมเล็ก ซื้อซื้อแบบนี้ท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับซื้อที่มันเป็นจุกอะครับ ที่มันมีจุกอยู่อย่างเงี้ยครับอย่าซื้อแบบเป็นลูกๆเนี่ยมีอย่างเงี้ยเราเรียกว่าจุก นะครับทำไมเราต้องซื้อแบบจุก หนึ่งมันเก็บได้นานกว่า
อืม
สองเราไม่เก็บอย่างนี้นะ ในครัวเราอะเอาเชือกขึงเข้า แล้วเอาเนี่ย แขวนครับ แขวนแขวนไว้กลางอากาศเนี่ยครับอากาศมันถ่ายเทไง มันไม่เสียอย่างนี้มันกดทับมันก็
อ๋อข้างในในอาจจะเสีย
เดี๋ยวพอเจอน้ำเข้าใช่
อืมครับ
เขาก็มีวิธีเก็บอีกนะนี่ตกลงเป็น
ครับ
เป็นรายการอาหารหรือว่ารายการยากันเนี่ยงงๆนะ กระเทียมก็เหมือนกันเปิดผมเขาหาซื้อให้ผมผิดไอ้นี่มันกระเทียมไม่ได้เรื่องครับอย่าไปใช้
ครับ ตัดจุกแล้ว
ไม่ กระเทียมลูกยักษ์ๆอย่างเงี้ยไม่ได้เรื่อง เขาต้องเป็นกระเทียมไทยเล็กๆอย่าไปใช้กระเทียมอย่างเงี้ยกิน
อ๋อ อืม เอ๊ะลักษณะก็จะเหมือนกันอย่างนี้ป่ะฮะ
ไม่ใช่ไอ้เนี้ยใช้กระเทียมเงี้ย
ครับ นี่กระเทียมโทน
ไปกินกระดาษดีกว่า จริงๆอย่ามาใช้ใช้กระเทียมไทย
อ๋อไม่ใช่นี่กระเทียม อ๋อครับ
นี่กระเทียมกระเทียมอะไรผมไม่รู้นะ
เหมือนกระเทียม
แต่ไม่ต้องมัน
เหมือนหอมแขก
เออ
ครับ
เราใช้ไอ้ไอ้กระเทียมไทยที่มันลูกเล็กๆแล้วเป็นจุกอย่างเงี้ยเอาไปแขวนเหมือนเหมือนหอมเล็กเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
ขิง ขิง ข่า
ครับ
ขมิ้น
ครับ
อันนี้อันนี้พื้นฐานเลยขิงข่าขมิ้น ตะไคร้ ตะไคร้เดี๋ยวหยิบตะไคร้ผมอันครับ นี่มันคือตะไคร้สด
ครับ
เราไม่ใช้แบบนี้นะเราตะไคร้สดเนี่ย เอาตะไคร้สดเนี่ยมา
ครับ
ฝาน
เป็นแว่นๆเล็ก
เป็นแว่นๆไม่ต้องเล็ก
ๆอ๋อฮะ
หั่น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 เข้าเอาไปตากแดดให้แห้ง เพราะว่าตะไคร้จะอยู่กับเราอีกนานถ้าเผื่ออย่างนี้เดี๋ยวมันเสีย
ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใบมะกรูด เอาไปตากให้แห้ง
อืมครับ
โหระพาซื้อมาเป็นกำเลย ไปตากแดดให้แห้ง ใบกะเพราซื้อกำใหญ่ๆเลย
ครับ
ไปตากแดดให้แห้ง
ครับ
ท่านผู้ชมจดทันไหมเนี่ยหรือจะจดหรือเปล่าผมไม่ทราบนะพริกแห้ง
ครับ
เนี่ยครบหมด ที่เอามาทำเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมประเภทของ ของพืชผัก
แต่เป็นสมุนไพรก็ได้นะใช่ไหม
ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นสมุนไพรใช้รักษาโรคด้วยนะนอกจากทำเป็นอาหารเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเรื่องรักษาโรคเราไปว่ากันต่อไปทีหลัง
ครับ
เอาเรื่องเป็นอาหารก่อน นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมที่เราต้องเตรียมเราไม่ได้เตรียมเฉพาะ สิ่งที่จะมาทำเป็นอาหารนะเตรียมสิ่งที่จะทำมาเป็นยาด้วยนะ
ครับ
เอาใหม่ครับเผื่อท่านสนใจน้ำท่วมครั้งต่อไปครับไปตลาดครับ ไปตลาดผมหมายถึงตลาดจริงๆนะครับไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไฮเปอร์มาร์ทเลยครับไม่ต้องครับเพราะไอ้ไฮเปอร์มาร์ททั้งหลายแหล่มันไม่มีประเภทหัวจุกอย่างเงี้ยครับไม่ต้องไปตลาดสดเนี่ยมันมีทุกอย่างพร้อมหมด
ครับ ครับ
เพราะว่า ในที่ที่เราต้องใช้ใช้เป็นหัวจุกอย่างเงี้ย
เพราะมันจะเก็บได้นาน
เออไปซื้อที่ตลาดสด
ครับ
ชัวร์ นะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง หอมเล็ก กระเทียม ขิงข่า
ครับ
ขมิ้น ตะไคร้
ครับ
ใบมะกรูด
ครับ
ใบกระเพราแห้งใบโหระพาแห้ง
ครับ
น่าจะพริกแห้งมีอะไรอีกคุณตถาว่าน่าจะมีอะไรอีก
มะกรูด มะนาว
มะกรูด มะนาว
ครับ
มะขามเปียก
ครับ
เกลือ น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลกรวด คุณตถารู้จักน้ำตาลกรวดไหม
ครับ รู้จักครับเป็นก้อนๆใหญ่
น้ำตาลกรวดมันก็คล้ายๆกับ คล้ายๆกับสารส้มอะเนาะ
ครับ
น้ำตาลกรวดเดี๋ยวจะไว้ใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะบอกทีหลัง
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งของมีอะไรเพิ่มอีก
ก็ส่วนใหญ่จะน่าจะเป็น พวกของแห้ง
อ่าพวกพืชผักดีหมดแล้วนะอ่า
ครับผม
แล้วของแห้งที่เราต้องเตรียม
ฮะ
พวกเนื้อสัตว์
ครับ
กุ้งแห้ง ปลาแห้ง ไข่เค็ม กะปิ นี่ไม่ดูเขาโพสต์ได้ทันว่าครับนี่แหละครับ มี ปลาแห้ง นะครับปลาแห้ง
ครับ
กุ้งแห้ง
ครับ
นะครับ
ครับ
ไข่เค็มนี่ไข่เค็มนะครับเก็บได้นาน
ครับ ครับ
กะปิจำเป็นครับอาหารไทยกะปิจำเป็น
ครับ
อันนี้ปูนแดง หลายท่านไม่รู้จักสมัยใหม่ไม่รู้จัก ปูนแดงที่กินกับหมากเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายกันต่อไปว่าปูนแดงมาทำอะไรได้บ้าง
ครับ
เนี่ยนะครับ นี่คือและสำคัญที่สุด คนลาวบางทีนะ จะต้มยำเนี่ย
ครับ
ต้มโค้งกินทุกวันเบื่อไหมครับ
เบื่อมาก
เบื่อเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นต้มยำต้มยำมันต้องใส่หมูกับไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เราโดนตัดน้ำตัดไฟอ่ะ แล้วเราจะกินหมูกับไก่ยังไงอ่ะ
อ่า
เก็บยังไงอ่ะไม่กี่วันมันก็เสีย
ครับ
คนโบราณทำไงไม่รู้คุณแม่ผมทำไงรู้ไหมครับหรือคนโบราณทำยังไงรู้ไหมครับท่านผู้ชม คุณตถาเอามาลวนครับ เขาเอามารวน
เอามารวนคือเอามาคั่วๆในกระทะอย่างเงี้ยครับ
เอามารวนเนี่ยทำอย่างนี้ หั่นหมูเป็นชิ้น
ครับ
หั่นหมูเป็นชิ้นใช่ไหมเสร็จแล้วก็เอา อพอหั่นหมูเป็นชิ้นเสร็จเคล้าด้วยเกลือ เคล้าด้วยเกลือเข้า ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปตั้งกระทะน้ำมันไม่ใส่ไฟอ่อนๆเนี่ย ค่อยๆลวนไปเติมน้ำนิดเดียวนะค่อยๆลวนไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยจนมันสุกสุกขนาดไหน สุกแข็งนะไม่ใช่สุกนิ่ม
อืมก็คือน้ำแห้งเลยนะครับ
ไม่เนื้อมันแน่นแข็งเลยเนี่ย
ฮะ
เพราะเราจะต้องเก็บไว้นาน
ครับ
แล้วเวลาเราเอามาเก็บเราทำไงรู้ไหมเราไม่มีตู้เย็นนี่ ผมเห็นที่คุณแม่ผมทำนะเช้ามาก็อุ่น อุ่นในกระทะ
ครับ
อยู่ได้เป็นเดือน แล้วเอาหมูที่รวนแล้วไก่ที่รวนแล้วเนี่ยเอาไปทำอาหารได้สารพัดไม่ต้องพึ่งตู้เย็นไม่มีไม่มีปัญหาฉันไม่มีปัญหาฉันมีหมูไก่กินปกติ
ก็คือคนคนสมัยก่อนเลยนี่เขาก็ไม่มีตู้เย็น
เขา เขาไม่มีตู้เย็น
นะเขาก็อยู่กันได้
อ่านี่เขาเขาทำอย่างนี้ไง
ครับ
เขาทำอย่างนี้ไง เสียดายหมดเวลา
ครับผม
<laughs> อันนี้โทษครับเบรกสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวนะอีกนิดนึงฮะขออธิบายนิดเดียวนะครับตกลงปูนแดงเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้เอามาทำอาหาร
ทำอาหารก็ได้
อ๋อ
ปูนแดงมาล้างผักเดี๋ยวผมจะบอกให้มันมาล้างผักได้ยังไงนะคราวหน้า
เอาดูน่าสนใจ ติดตามคราวหน้า
ปูนแดงมาทำเป็นยาก็ได้
ครับ
และไอ้สิ่งที่ ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดเนี่ยอาทิตย์หน้าก็จะเห็นอีกผมจะบอกเลยว่าแต่ละอย่างมันเอามาทำเป็นยาได้ยังไง เนี่ยผมบอกทิ้งท้ายก่อนเจอกันอาทิตย์หน้ากระเทียมเนี่ยนอกจากไปทำเป็นอาหารนะเวลามีดบาดเป็นแผลสดนะ กระเทียมเนี่ยแหละครับหยุดเลือด
ฝน อืม
นี่สินค้ายุทธปัจจัยนะ
ครับ
<laughs> ตอนที่เกิดสงครามก็ห้ามนำกระเทียมออกนอกประเทศนะ เเดี๋ยวคราวหน้าเรามาพูดกันต่อนะครับสัปดาห์หน้า
เอาละครับ ครับ
ไอ้โรคต่างๆที่มันมากับน้ำมันมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วเราจะดูแลตัวเองได้ยังไงโดยเอาสมุนไพรที่ใช้ทำอาหารเนี่ยมาทำเป็นยาได้อีก
ครับผม
เจอกันเลยครับสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับอย่าลืมนะครับติดตามรีรันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มถึงสามทุ่มพบกับเราได้อีกครั้งหนึ่งพุธหน้าครับเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาเอ้ยถึงสิบนาฬิกาครับสัปดาห์หน้าเจอกันครับขอบพระคุณครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
พบกันคราวหน้า